มาดูข่าวกันนะครับวันนี้แน่นอนนะต้องพูดเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้นะเพราะว่าโอ้โหนี่ พูดกันสนั่นเมืองเลยบอกภาพหลุด นะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนที่ติดตามข่าวการเมืองเนี่ยเห็นภาพลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะตีความได้ว่าเอ๊ะมันเป็นภาพหลุดหรือมันเป็นภาพที่ ตั้งใจปล่อยอันนี้เราก็ไม่ทราบได้ นะครับนั่นก็คือภาพที่เขาบอกว่าภาพหลุดสะเทือนรัฐบาลอนุทินเอกนิติโผล่ร่วมเฟรมเบนสมิธนะ เบนสมิธเป็นใครก็ไม่ต้องบรรยายมากนะครับเรารู้จักกันดีแล้วนะครับเพราะว่า เมื่อ ประมาณเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับนักข่าวฝรั่งชื่อดัง นะเขาก็มีการเปิดเผยภาพนี้ออกมานะเป็นภาพนายทักษิณชินวัตรได้พบกับนายเบนจามินมาเออร์ เบอร์เกอร์ที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับแล้วก็มีการระบุในรายละเอียดว่ามีการ เจรจาซื้อเครื่องบินเจ็ตหรูกันนะครับที่ทักษิณเนี่ยจะใช้เดินทางทั่วโลกนะ ภาพนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชานะและมีกรณีคลิปเสียง ของ แพทองธารกับอังเคิลนะ อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพเป็นข่าวเจาะของอดีตนักข่าวนะของฝรั่งนะครับ ทีนี้ภาพนี้คือภาพไหนนะครับนี่ภาพเมื่อเดือนสิงหาคม ภาพทักษิณนะพบปะกับ เบนจามินมาเออร์เบอร์เกอร์นะ แต่ภาพที่เป็นข่าวเมื่อวานนี้นะครับช่วงค่ำๆที่ปรากฏออกมาก็คือเป็นภาพนะจาก Facebook ของคุณชนะผาสุขสกุลนะ โพสต์ภาพนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีภาพนี้แหละครับแล้วก็มีท่านอื่นๆด้วย แล้วก็มี นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสนะ มีภาพนี้ภาพหนึ่งแล้วก็อีกภาพหนึ่งเนี่ยจะเป็นภาพในงานอีกงานหนึ่งนะ เป็นภาพนายเอกนิติรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นะครับก็ถ้าดูจากลักษณะภาพเนี่ย นะ สองภาพนี้แตกต่างกันนะครับภาพที่มีนายอนุทินนี้ก็จะเป็น เหมือนกับ อีกงานหนึ่งแต่ภาพที่มีนายเอกนิติก็จะเป็นอีกงานหนึ่งเป็นงานที่เปิดเผยนะ เพราะว่าคนเยอะแยะไปหมดเลยนะและดูจากลักษณะท่าทางรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็หนึ่ง น่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้น่าจะหลายปีแล้วนะครับคุณอนุทินเองเนี่ยในภาพที่มีการโพสต์ออกมาเนี่ยนะครับก็ยังดูแบบ พูดง่ายยังหนุ่ม ยังหนุ่มกว่าตอนเป็นนายกนี่แหละนะครับดูรูปร่างหน้าตาหุ่นเหินอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ใช่ภาพปัจจุบันเช่นเดียวกับภาพของรองนายกเอกนิตินะก็เป็นภาพที่ ไม่ใช่ภาพปัจจุบันนะ ทีนี้เนี่ยนะครับ พอโพสต์นี้เขาก็บรรยายแบบนี้นะครับบอกว่า ภาพนายอนุทินนะนายเอกนิติ และพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์หรือว่าเสแดงถ่ายรูปร่วมเฟรมกับนายเบนสมิธภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ถูกปล่อยออกมานะด้วยวัตถุประสงค์ใดไม่ทราบแหละนะแต่ว่ามันเผยแพร่ไปแล้ว หลังจากที่ คุณอนุทินเนี่ยนะฮะ คุณอนุทินได้ ไปร่วมแถลงข่าว นะ เป็นประธานในการแถลงผลปฏิบัติการถอนรากสแกมเมอร์ข้ามชาติปูพรมตรวจค้นเป้าหมาย50 จุดใน 50 จุดใน 22 จังหวัดทั่วประเทศนะครับเขาก็มีการแถลงใหญ่โตเพื่อยืนยันให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับรัฐบาลนายอนุทินเนี่ยเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามพวกธุรกิจสีเทานะสแกมเมอร์โจร ออนไลน์ต่างๆนะเพราะก่อนหน้าที่จะมีการแถลงเนี่ยนะครับปปง.ก็มีการแถลงยึดทรัพย์นะในวันเดียวกันนี่แหละนะครับปปง.ก็มีการแถลงยึดทรัพย์ตัวการใหญ่สแกมเมอร์5คดีนะ ที่เขาก็มีการแถลงมามูลค่าเนี่ยนะครับที่ยึดทรัพย์เนี่ยก็ร่วมหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ 10,000 กับ 165 ล้านบาทไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของเฉินจื้อที่ เกี่ยวข้องกับ Prince Holding Group เป็นเครือข่ายการฉ้อโกงออนไลน์การค้ามนุษย์การฟอกเงินผ่านสกุลเงินดิจิตัลซึ่งมีฐานใหญ่อยู่ในราชอาณาจักรกัมพูชาและอีกกลุ่มหนึ่งคือนายก๊กอ่านเนี่ยเป็นกลุ่มของนายก๊กอ่าน ซึ่งเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติและฟอกเงินที่มีศูนย์ปฏิบัติการอยู่ในกัมพูชานะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นนางสาวแตงไทยกับพวกนะ อันนี้ก็จะมีความเชื่อมโยงกับนายยิมเลียก นะซึ่งเป็นบุคคลใกล้ชิดทายาทเครือข่ายผู้มีอิทธิพลในกัมพูชา แล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับนายเบนสมิธนะฮะนี่แหละเบนสมิธที่มีถูกระบุว่ามีภาพถ่ายร่วมกับนายอนุทินและ รองนายกเอกนิติเนี่ยนะครับ นายเบนสมิธเนี่ยนะครับกลุ่มของนายเบนสมิธเนี่ยถูกยึดและอายัดทรัพย์ทั้งเงินสดที่ดงที่ดินหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยมูลค่าประมาณ 9,279 ล้านบาท ในรายคดีของนายเบนสมิธเนี่ยนะครับเลขาธิการปปง.ใช้อำนาจสั่งยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการทำความผิดเพิ่มเติมอย่างเร่งด่วนนะครับก็แจกแจงมีทั้งรถหรูมีอะไรต่างๆและอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นคดีของนายเอื้ออังกูลกับพวกที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มมิจฉาชีพชักชวนให้ลงทุนผ่าน แอปพลิเคชันนะต่างๆนะอันนี้ก็เป็นการคือเราจะเห็นที่ผมกำลังไล่เรียงไทม์ไลน์ให้เห็นว่าปปง.ออกมาแถลงว่าได้มีการยึดและอายัดทรัพย์นะตัวการใหญ่แก๊งสแกมเมอร์5คดีมีใครบ้างใครบ้างนะซึ่งทั้ง แต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันกันและเกี่ยวข้องกับทาง ผู้มีอำนาจในกัมพูชานะฮะ ยึดทรัพย์และพอตอน 4 โมงเย็นนายกอนุทิน ก็ นำ ผู้งานเป็นประธานในการแถลงยึดทรัพย์เครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติเฉินจื้อก๊กอานยิมเลียกและเบนสมิธนะเมื่อวานนี้เขาแถลงกันที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปฟังเสียงการแถลงของเมื่อวานนี้กันครับ
หลักฐานหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาล นะครับไม่ได้เพิกเฉยละเลย ต่อเรื่องของการปราบปราม ผู้ก่ออาชญากรรม ทางเทคโนโลยีผู้ก่ออาชญากรรมข้ามชาติ ผู้ก่อ อาชญากรรมสแกมเมอร์ทั้งหลายตามที่ได้มี บุคคลผู้ห่วงใยหลายท่านพยายามที่จะ ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่า รัฐบาลหรือว่าฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองนะครับไม่ได้ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ รัฐบาลชุดนี้เพิ่งเข้ามาทำงาน 8 สัปดาห์นะครับ ผมจำแทบจะนับครั้งไม่ได้แล้วว่าผมได้ไปร่วมกับทาง ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็ทีมงานของท่านตลอดจน ท่าน พูดง่ายว่าทุกคนที่อยู่บนเวทีบน ที่แถลงข่าวแห่งนี้นะครับในการไป ให้ข้อมูล เวลาจับกลุ่ม นะครับยาเสพติดทุกประเภท จับกลุ่มยึดทรัพย์ เรื่องของ บ่อนการพนันเรื่องของ การก่ออาชญากรรมทั้งหลายค้าประเวณีค้ามนุษย์นะครับตลอดจนอาชญากรรมข้ามชาติทุกประเภท เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้เชื่อถือและเชื่อมั่นว่า ในเรื่อง ของ อาชญากรรมเหล่านี้คนที่ทำผิดกฎหมายเช่นนี้นะครับ เป็นเรื่องที่รัฐบาลถือว่ามีความสำคัญ และรัฐบาลให้การสนับสนุน หน่วยงานปฏิบัติ ในทุกรูปแบบ ที่จะทำให้พวกเขาสามารถไปดำเนินการได้อย่างเต็มที่ นะครับไม่มีข้อยกเว้นใดๆนะครับไม่มีการ ละเว้นนะครับให้กับ ผู้ใดอย่างที่ผมเรียนนะครับ ปิดชื่อนะครับถือพฤติกรรมเป็นหลัก
ครับนี่คืองานที่นายอนุทินนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับไปเป็นประธานในการแถลงข่าวยึดทรัพย์พวกแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งก็หนึ่งในนั้นก็มีกลุ่มของนายเบนสมิธอยู่ด้วยนะครับแต่พอหลังจากการแถลงข่าวนี้ผ่านไปได้ไม่นานนะครับ ค่ำวันเดียวกันเนี่ยภาพที่ตอนนี้ปรากฏเป็นข่าวแบบนี้ก็ออกมานะแล้วก็โอ้โหแพร่กันทั้งสื่อเยอะแยะไปหมดเลยแล้วบอกว่านี่สะเทือนรัฐบาล สะเทือนหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่แน่นอนน่ะคนที่ ก็มีคนอยากให้ภาพนี้นะครับที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันส่งผลต่อ ความสะเทือนต่อรัฐบาลแน่นอนเพราะว่าถ้าเขาไม่หวังผลอะไรเนี่ยภาพนี้จะไม่ถูกปล่อยออกมาในช่วงที่เพิ่งมีการแถลงข่าวยึดทรัพย์นาย พวกสแกมเมอร์ซึ่งมีกลุ่มของนายเบนจามินอยู่ด้วยนะครับ1ใน5กลุ่มเมื่อวานนี้นะ เอาแหละทีนี้พอมีแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ <coughs> คนที่ อยู่ในภาพก็จะต้องชี้แจงกันไปนะ แต่ยังไม่ทันได้ชี้แจงเนี่ยนะครับเรื่องนี้ภาพเหล่านี้ก็ถูกนำไปเป็นประเด็นทางการเมืองขย่มกันเรียบร้อยแล้วตามสไตล์การเมืองแบบไทยๆนะครับบอกอ้าวนี่มันพวกเดียวกันนี่นะถึงว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น